มีค่าส่งนิดหน่อยนะ100 200เองประมาณนี้ค่าส่งส่งให้ถึง
ครับ ใช่ ใช่ 7,800 คือ2.1นะฮะรุ่น
2.1 นะลำโพง 2.1 นะใส่สามารถเนี่ยคุณต่อจากทีวีออกมาได้เลยนะ
อืม อืมอืม
ต่อจากทีวี
อืม
หรือ นี่ไหมอันนี้ฟังเต็มๆเลยนะนี่เป็นเพลงแบบ
อ่า ครับ
YouTube ไม่ใช้นะ
อืม
ข้างหลังเขามีปรับ sub เพิ่มด้วยนะ
ครับ
นี่
อืม
เนี่ย อันนี้คือไม่มี sub อันนี้คือผมเอา 2.1 ออกนี่นะ ผมจะใส่ sub เข้าไปนะ
อืม
แล้วใครชอบนุ่มก็ได้นุ่มแหลมได้หมด
อืม
เอารีโมทปรับเสียงก่อน
โอ้โห แล้วก็รีโมทสามารถเพิ่มเสียงได้ใช่ไหมเฮีย
ได้
อุ้ยรีโมทน่ารักมากเลย โอ้โห
โอ้7,000 กว่าบาท
เป็นไงล่ะ เฮ้ย ถึงบอกอยากได้เครื่องเสียงมาดิ
เออ
ไปฟังในห้อง
เออ
ต่อโน้ตบุ๊กได้ต่อได้หมด
ได้ เป็นยายทัวร์มาเข้านี่ เข้า
นะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้เลยนะติดต่อได้เลยนะ
อืมอืม
ยังติดต่อได้เบอร์เดิมนะเฮีย
ครับ
นะยังเฮียมีคนโทรมาเยอะไหมเนี่ย
ยังครับเพราะว่ามีที่ผมลงในพจน์นี่พอดีว่าคุณพจน์นี่แกก็
ฮะ
แกตอบลูกค้าไม่เคยได้
นะ โอ้โหเดี๋ยวผมปักเบอร์รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปเลยนะมาลองฟังกันได้นะ
ครับ
อืม
ทั้งเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันแต่ว่าถ้าเป็นวันอื่นวันธรรมดาต้องนัดเฮียก่อนนะ
โอ้ไม่ต้องให้มาได้เลย
ออกมาได้เลย
เอามาได้เลย
มีน้องอยู่ที่ร้าน
ครับ
คนดูแลที่ร้านนะ
อ่า อ่า
อยากได้ชุดไหนเนี่ยมีลำโพงดีๆอีกเยอะนะผมขอบอกแล้วนะอันนี้แค่ตัวอย่างนะ
อ่าฮะ ครับ
เนี่ย
ใหม่มากเลยนะเหมือนไม่ได้ใช้เลยคู่มือครบ
ไม่ดิ อันนี้คือมือสองเหรอเฮียทำจริงๆแล้ว
ตัวโชว์ของญี่ปุ่น
ตัวโชว์อ๋อตัวโชว์ตัวโชว์
ตัวอ๋อ ตัวโชว์ของญี่ปุ่น
ตัวโชว์ญี่ปุ่น
ก็คือเหมือนของใหม่แหละแต่เป็นแค่ตัวโชว์
อืม
มีคู่มือให้อ่ะมีแผ่นรองให้อ่ะ
มีแผ่นเพลงรองให้ด้วยนะฮะ
นี่เลยว่า
โอ้เสียง
มีรีโมท
ดูลำ
ดีมาก
ด้วย
รีโมทด้วย
เนี่ยเดี๋ยวผมช่วยให้ดูรีโมทเขา
เฮ้ย เฮ้ยเขาเป็นเชือกพันอย่างนี้เหรอนะ น่ารักดีจัง
เฮียมีกี่ชุดอย่างเงี้ย
ต่างของคุณเจ้ากี่ชุด เยอะ
ไม่เดี๋ยวนะเอาจริงๆว่าเฮียมีหลายชุดอย่างเงี้ย
นะ ม
อันนี้คือแค่ชุดตัวอย่าง
ี ครับ
อ๋อ
อุ้ยอย่างนั้นโอเคเลยอ่ะ เพราะว่าผมเกรงว่าจะมีชุดเดียวผมว่าเนี่ยไม่ต่ำกว่า 4-5 ชุดตอนนี้ได้แน่ๆ
อ่าอ่า
ได้อยู่แล้ว
อืม
7,800 นะฮะลองดูนะได้ Bose นะ
อืม
แล้ว 2.1 ด้วยนะคุณเอาฟังเพลงเป็นคอมเป็นอะไรได้หมดเลย
GS Series GS Series 2
มีนะเฮียนะมีนะ อีกอย่างหนึ่งเขาถ้าเกิดอยากตอนนี้มันเป็นไฟร้อยอยู่ ถ้าอยากให้เฮีย
ได้
ทำเป็น
ประมาณ800 บาท
ประมาณ 800
800 บาทเฮียจะเปลี่ยนให้เลย เปลี่ยนคล้ายๆกับเปลี่ยนทองแดงเปลี่ยนขดลวดให้เลย
อืม อืม
เปลี่ยนไฟเข้า
เปลี่ยนไฟเข้า
เปลี่ยนไฟเข้าให้เลย
อ่า ต้องมีไฟเข้าไฟออกออก
ก็คือ ก็คือไม่
เปลี่ยนเข้าอย่างเดียว
ได้รื้ออะไรมากหรอกเดี๋ยวเขาไปทำของเขาเองบางทีมันจะได้แบบไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากบางทีคนเสียบปลั๊กผิดนะลืม
นะ ใช่คุณ ผิดเสียบปลั๊กผิดเรียบร้อยนะเอา 220มาเสียบเพราะฉะนั้นตอนนี้ไอตอนที่เราลองเนี่ยคือใช้หม้อแปลงอยู่
เออ อ่า
นะไฟเนี่ยผ่านหม้อแปลงอยู่
อ่าฮะ
ผ่านมาตรงนี้มีหม้อแปลงแต่ว่าเฮียอยู่เนี่ยบ้านหม้อเนี่ย เฮียมีดีลไว้มีคนที่ทำพันหม้อแปลงให้เลย
อืม
โรงงานเลย
เป็นโรงงาน
โรงงานเลย
เป็นทองแดงแท้ๆพันให้เลยเป็น
อืม
ครับ
หม้อแปลงใหม่เลย ไม่ใช่แค่เปลี่ยนบอร์ดนะหม้อแปลงให้เลย
ครับ ครับ
นี่นะ ตู้เสียบ
อันนี้ไม่ได้กระแทกพื้นนะตู้อยู่ข้างในลำโพงอยู่ข้างใน เพราะว่าบางรุ่นของ Bose ลำโพงจะอยู่ด้านล่างไง
อ๋อใช่ใช่อันนี้อยู่ข้างในเลย
อ่าอันนี้อยู่ข้างในเลย
เนี่ยกระแทกมาตรงนี้
อ่า
นี่นะจะเห็นว่ากระแทกออกมาตรงนี้
อ่านี่กระดาษ
เนี่ยกระแทกมาตรงนี้
อ่าฮะ
ชัดเจน
อันนี้กี่วัตต์ก็ไม่รู้นะ อุ้ยระดับนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องวัตต์แล้วมั้ง
ผมไม่ต้องรู้หรอก ผมว่าเฮียทำให้ดูเลย
<laughs> เอางี้เลยนะ เออ
มีหลายตัวนะ
มีหลายตัว
ติดต่อมาได้ไม่ใช่มีตัวอันนี้คือตัวอย่าง
อืมอืมอืม อ๋อ200 วัตต์
เฮียกระซิบได้ไหมมีกี่ตัว เผื่อคนอยากได้หลายตัวให้เพื่อนให้เพื่อนให้เพื่อน
หนึ่งสองสาม พวกนี้นะถ้าเอาเดี๋ยวเที่ยวหน้าผมไปญี่ปุ่น
อ๋อ
ผมมี
คือคนไม่ต้องตกใจถ้ามาล็อตนี้หมดบอกเฮียเดี๋ยวเฮียไปเอามาให้ใหม่
คุยกับเฮีย
อ่า
ไปเอาให้ได้
เออ
ได้ให้
อ่า
ที่ญี่ปุ่นเขามีอยู่แล้ว
เออ
เยอะเลย
ราคานี้เลย 7,800
ครับ
อ่าอ่าครับ
ค่าส่งอีก100 200ต่างจังหวัดส่งนะเดี๋ยวเฮียแพ็คส่งอันนี้มีกล่องเลยใช่ไหมเฮีย
ผมว่า
ฮะ
มีแพ็คกล่องมาเลยป่ะ
ไม่มีเพราะว่า
ไม่มีกล่องนะ
คือญี่ปุ่นนี่มันแบบคือถ้ามันของเร็วเขาจะไม่ให้กล่องเรามา
อ๋อเขาจะไม่ให้กล่องมาเลย
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวเฮียมีตอนส่งอ่ะมันมีกล่องอยู่แล้ว
แพ็ค แพ็คได้เรียบร้อยเลย
แพ็คให้เรียบร้อย
อืมอืม
นี่นะ
เดี๋ยววันนี้มันจะมีอันนี้ด้วยเดี๋ยวเฮียเขาจะสาธิตเรื่องต่อ ที่คนเขากำลังสับสนกันอยู่
ต่อใบวายไตวาย
เออ
ใช่ไหม
เออ
คือมันมีสองระบบใช่ไหมเฮียเพราะคนก็ถามมาเยอะเฮียก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้เฮียนี่ให้เลย
อ่า เดี๋ยวเขาทำคลิปให้
เดี๋ยวเราทำคลิปให้เลยเฮีย
ใช่เดี๋ยวเขาทำคลิปให้
ว่าเครื่องเสียงที่มันเป็นไบวายไตวายเป็นไงให้ดู
อืม
อ่าใช่ใช่
เลยลำโพงเป็นยังไงยังไง
นะเดี๋ยวตามเรามาเรื่อยๆวันนี้มีนี่
แต่อันนี้ธรรมดานะอันนี้ 2.1
อ่าแล้วเดี๋ยวมีนี่อีก
นะ
เขาเรียกว่าของใหม่ใหม่เลยนะใช้คำว่าใหม่เซตใหม่เลย
ทั้งยุโรปทั้ง
อ่าใช่
ญี่ปุ่น ติ๊บติ๊บเลย Made in US เลย
ครับ ใช่ดูก่อนได้เลือกก่อน
มีราคาทุกตัว
มีราคาทุกตัวแล้ว
เฮียจะติดราคาให้ทุกตัวเลยติดเป็น
ครับ
อ่า
บาร์โค้ดเลยราคา
อ่า
อ่าเป็นตัวเลขเลย
เอ้ยไม่ใช่บาร์โค้ดดิเป็น
เป็นตัวเลขตัวเลขตัวเลข
ตัวเลขเลย ราคานั้นเลย
ไม่ต้องมานั่งเถียงกันแล้วว่าคู่นี้กี่บาทคู่นี้กี่บาทคู่นี้กี่บาท
โอ้ดีมากเลย
เดี๋ยวเราจะไล่ให้หมดเลยเพราะว่ามาอัปเดตสินค้าใหม่
บอกราคาเลย ใช่แล้วก็เฮียจะคล้ายๆหน้าหลังให้เห็นหมดเลยข้างหน้าเป็นยังไงหลังเป็นยังไงซีรีส์ไหนรุ่นไหนคุณเทียบราคาเลย
อ่า นะ อ่ะ เดี๋ยวตามเรามาเดี๋ยวตามเรามาเรื่อยๆแล้วกันนะวันนี้มีแต่ของดีของเด็ด